Audio Jungle. Audio Jungle.
เทปนี้เรามาเริ่มงานแรกกันที่ดร.ศราณี วิสุทธิผล กรรมการผู้จัดการบริษัท MilkPlus&More จำกัด ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์บำรุงคุณแม่และเด็กอันดับหนึ่ง แบรนด์ MilkPlus&More ได้เข้ารับรางวัล เอส เอ็ม อี ต้นแบบสัมมาชีพ สองพันยี่สิบห้า จากนายอุตตม สาวนายน อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร จัดโดยมูลนิธิสัมมาชีพ ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจกับรางวัลนี้ ครั้งแรกในรอบ สิบ ปี ของการทำธุรกิจ และยังเป็นปีทองของ MilkPlus&More ที่คว้ามาแล้ว สี่ รางวัล ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะก็รางวัลนี้นะคะเป็นรางวัล เอส เอ็ม อี ดีเด่นค่ะจากมูลนิธิสัมมาชีพนะคะซึ่งดีใจมากๆค่ะที่ได้รับรางวัลนี้นะคะเพราะว่ารางวัลนี้เนี่ยเขาคัดเลือกกันยาวนานมากเลยนะใช้เวลาคัดเลือกเนี่ยนานกว่าสามเดือนเลยค่ะเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราใช้หัวปลีออร์แกนิกค่ะซึ่งหัวปลีออร์แกนิกของเราเนี่ยมันโตยากกว่าหัวปลีธรรมดาเนี่ยถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะแต่เราก็ยินดีค่ะที่จะจ่ายแพงกว่าเพื่อให้เกษตรกรไทยเนี่ยมีรายได้ที่มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนค่ะปีนี้เนาะอย่างที่ทราบกันก็คือธุรกิจค่อนข้างที่จะ slow down นะคะแต่ว่าด้วยความที่เรามีออกผลิตภัณฑ์ใหม่ออกมาเรื่อยๆค่ะเลยทำให้ธุรกิจของเราก็ยังคงดีอยู่ค่ะค่ะแบบขวดเนี่ยก็มีมาสิบปีแล้วเนาะคราวนี้สินค้าใหม่ของเราค่ะก็จะเป็นแบบตัวผงชงอ่าคราวนี้ตอบโจทย์แม่ๆมากขึ้นแม่ๆออกไปนอกบ้านสามารถที่จะใช้เป็นผงชงดื่มผสมวิตามินได้ค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle.